ครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับกับ ช่อง ของผมนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับนานมาแล้วเนาะ ที่ไม่ได้ทำคลิปลง วิดีYouTube นะครับช่องสับเพเหระนะครับหลายหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้ก็มีแอปดีๆนะครับมาเสนอให้กับทุกท่าน นะครับได้ลองไปใช้กันดูนะครับ มันเป็นแอปเกี่ยวกับ ท่านที่ อยากจะ ตัดเนื้อร้องออกจากเพลง นะครับ โดยใช้โทรศัพท์ ฝั่งของ iOS นะครับ หรือว่าจะใช้เป็น iPhone iPad ก็ได้ทั้งนั้นนะครับฝั่งของ iOS นะครับ ผมหาแอปตัวนี้มาตั้งนานนะครับเพิ่งเจอ แล้วคุณสมบัติแอปตัวนี้ก็ถือว่า ดีตอบโจทย์กับพวกเราได้พอสมควรนะครับโดยที่ ไม่ต้องไปใช้คอมพิวเตอร์ ทำ เลยนะครับ ทำในตัวมันเองเสร็จสรรพนะครับ ตัวนี้ ที่ฟรีก็มีนะครับ แต่ฟรี มันก็คุณสมบัติอาจจะไม่ครบนะครับ แล้วก็หรือว่าท่านจะลองไปใช้ตัวพรีเมียมดูก็ได้นะครับ
ไฟหน้าจอรีลง Messenger ปุ่ม
ตัวพรีเมียม คิดเป็นเดือนเดือนละ100กว่าบาทนี่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะครับวันนี้ผมเอาตัวฟรี มาให้ทุกท่าน ได้ ฟังได้ชมหน้าตามันก่อนนะครับ ตัวคล้ายๆ ทำคล้ายๆ Spread ครับ เหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับ Spread เลยนะครับแต่ตัวนี้มันทำมาทำใน iPhone ได้ครับใน ฝั่งของ iOS ได้นะครับผมเพิ่งเจอ แอปตัวนี้มานะครับก็เลย อยากจะมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับที่ ไม่สะดวกที่จะเปิดคอมใช้เนาะ เพราะโปรแกรม Spread ตัวนั้นบาง Windows บางตัว บางเวอร์ชันก็ลงแล้วใช้ไม่ได้นะครับเห็น หลายๆท่านนะครับ ก็เลยหาแอปตัวนี้มาตั้งนานแล้วนะครับในฝั่งของ iOS นะครับ ก็เลย เอามาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้ ลองเอาไปใช้กันดู
ยกอะไรวิโอเขา
นะครับ อ่ะ เราไปดูชื่อแอปมาเลยนะครับ
เลือกอยู่ การบันทึกหน้าจอ ปุ่ม โมยซิส แต่2ครั้งเพื่อเปิดใช้
มันชื่อว่า
3 วีโมยซิส
Moisit หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะสะกดให้ฟังเนาะ
ตัวอักษร
ไปพิมพ์ใน App Store ได้เลยนะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ M
M
I
ไมค์นะครับ
O Oscar
O Oscar
I India
I India
S Sierra
S Sierra
E Echo
E Echo
S Sierra
S Sierra เนี่ยนะครับ คือตัวนี้นะครับ
โมยซิส
Moisit อะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวจะออก เดี๋ยวจะมีตัวหอหีบและยุ่งเลยเนาะ <laughs> นะครับ เข้าไป search ใน App Store นะครับ เจอแอปแรกที่มันจะบอกว่าแอป ที่ว่าเกี่ยวกับดนตรีนะครับ ตัวนี้สามารถแยก track ได้เหมือนกันนะครับ แยกได้ทั้ง ถ้าตัวฟรีแยกได้แค่4 track นะครับ ถ้าใครที่สมัครพรีเมียมก็แยกได้5 track แล้วก็จะได้มีคุณภาพเสียงคุณภาพสูงตามมาอีก1 track หนึ่งอันนะครับทำให้เสียง คุณภาพก็ค่อนข้างจะดี น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวผม ถ้าผมได้ซื้อแอปตัวนี้แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคุณภาพเสียงจะต่างกันกับตัวฟรีขนาดไหนนะครับ แต่ตัวฟรีนี่ก็เทียบเท่ากับ Speech เลยนะครับ ไม่ต่างกันกับ Speech เลย เทียบเท่ากันเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่ม
โมยซิส
เข้าไปชมหน้าตามันก่อนเลยนะครับ
โมยซิส Library
นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะมี
แก้ไข ปุ่ม
เนี่ยมีหน้าหลักของมันมันจะมีแท็บอยู่3แท็บนะครับ
Library
เราอธิบายกันง่ายๆเนาะ
แอนแท็บเลือกอยู่ปุ่มปุ่มทับ1จาก3คน
ไม่มีอะไรให้ใช้มากมาย แท็บแรกเป็นโปรไฟล์นะครับ พอท่านเข้ามาแรกๆนะครับ มันจะให้สมัครสมาชิกนะครับ ท่านก็สมัครสมาชิกตามที่ท่านสะดวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะ ผ่าน Facebook ผ่านอะไรก็แล้วแต่ของท่านเลยนะครับ พอสมัครเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ แท็บ แรกเป็นโปรไฟล์
No Task Button Image ปุ่ม เพิ่ม กลางแจ้ง
นะครับแท็บแรกเป็นโปรไฟล์นะครับ
แอนแท็บปุ่มทับ 1จาก 3เลือกอยู่
แท็บที่ 2
ปุ่มทับ2จาก3บ้าน
เป็นแท็บหน้าหลักครับ แท็บที่เราจะต้องใช้นะครับ แท็บที่3
ปุ่มทับ3จาก3
เป็นพวกเกี่ยวกับพวกอธิบาย เว็บไซต์ของเขาต่างๆนะครับอันนี้ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ ที่เราต้องใช้จริง
เลือกอยู่ปุ่มทับ 2จาก3บ้าน
คือแท็บที่ 2นะครับ เรามาสำรวจมันแรกๆกันเลยนะครับ
Library Library
นี่
แก้ไข ปุ่ม
มาแก้ไข
จานี่นะ I like you Demo
นี่คือเพลง demo ที่เขามาให้มาลองเอาไปเล่นดู1เพลงนะครับ
ไม่มีการทำงาน
เพลงตัวนี้มี4 track นะครับเขาแยกมาให้4 track แล้วก็
สาวอุดรรักมาสเตอร์ห่างกันไม่ห่างไกล
นี่ครับเพลงพวกนี้ผมจะลองแยกออกมาแล้วนะครับท่านปัดไปหรือว่า
M สาวจานี่นะ I like you Demo ไม่มีการทำงาน
ท่านจะลูบมาข้าง
แอนแท็บเลือกอยู่ปุ่มทับ 2จาก3 ปุ่มทับ1จาก3 คน
ตรงแถบข้างล่างนี่ก็ได้นะครับแล้วก็ปัดมาทางซ้าย นี่นะครับ
No Task Button Image ปุ่ม เ พิ่ม
New Tag นะครับ ให้มาให้ปัดมาหาคำว่า new track
แอนแท็บ New Task Button Image ปุ่ม เพิ่ม
button image เนี่ยนะครับ เพิ่มเนี่ยนะครับ เข้าไปตรงนี้เลยครับ
I X Y ปุ่ม ปิด กลางแจ้ง
ที่ปิดนะครับ
ปลดล็อกการอัปโหลดไม่จำกัด คุณใช้ถึงขีดจำกัดสูงสุด 5 track ต่อเดือนแล้ว อัปเกรดเพื่อปลดล็อกการอัปโหลดไม่จำกัด และคุณสมบัติพรีเมียม
นี่ครับ ผมได้ อัพได้เพลงมา มันเต็ม5เพลงแล้วนะครับ ในแท็ก เดี๋ยวผมจะลองลบดูก่อนนะครับ
ปลดล็อกการอัป I X Y I X Y ปุ่ม
เนี่ยก็มาเรามา
ปิด
ดูด้วยกันเลยนะครับ ว่ามันจะพรีเมียมมันจะเป็นยังไง
ระบายรารี แก้ไข จานสาวอุดมมาสเตอร์นาวันเรนูเทสแอนแท็บนูเรวัตฮักนาลีลาไอกดีลีไว
เดี๋ยวลบเพลงพวกนี้ทิ้งกันที่ผมทำไว้นะครับเนาะ
การทำงานที่ทำ จานี่นะไอไลค์ยูดีโม สาวอุดรจานี่นะไอไลค์สาวมัสนางห้องวันแรกเจอเลยนูเทสบัตเทิลอิมเมจแอนแท็บปุ่มทับ1จาก3คน นูเทสวันแรกเจอไอกดีลีไว
ลบพวกนี้ทิ้งนะครับ
การทำงานที่ทำจานี่นะไอไลค์ยู
เพลงพวกนี้ผมลองทำเล่นๆดูนะครับว่า
ระบายแก้ไขจานี่นะสาวอุดรมาสเตอร์นางห้องพุ่มพวงดวงนูเทสบัตเทิลอิมเมจปุ่ม
ให้เหลือแค่นี้ ดูมันจะเป็นยังไงนะครับ
I X Y ปุ่มปลดล็อกการอัปโหลดไม่จำกัด คุณใช้ถึงขีดจำกัดสูงสุด 5 track ต่อเดือนแล้ว อัปเกรดเพื่อปลดล็อกการอัปโหลดไม่จำกัด
นี่ครับยังไงถ้าเรา
และคุณสมบัติอัปเกรดเป็นพรีเมียมปุ่ม
ใช้ครบ5 เพลงแล้ว
อัปเกรดเป็นพรีเมียมปุ่ม
นะครับต่อเดือน มันจะให้ซื้อแล้วนะครับ จะให้ซื้อพรีเมียมตัวพรีเมียมแค่มันก็ไม่ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าใครคิดจะเอาตัวนี้ไปทำ แล้วก็ง่ายๆนะครับ ไม่แพงนะครับไม่แพงเลยเดือนละ110กว่าบาท112 บาทประมาณนั้นนะครับ ก็จะได้พรีเมียมหลายๆอย่าง แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังครับหรือว่า เราสามารถ extract metronome ออกมาก็ได้นะครับ extract มาได้หลายๆหลายๆอย่างเลยนะครับเราสามารถ mix
คุณใช้ถึงปลดล็อก I X Y ปุ่มปลดล็อกการอัปโหลดไม่จำกัด I I X Y ปุ่ม
พอเรามาถึงผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับพอเรามาถึง
ระบายรารี
new track นี่ใช่ไหมครับ มันก็ถ้า เรายังใช้ไม่ครบ5เพลงต่อเดือน มันจะขึ้นมา ให้เรา ไปเอาเพลง เข้ามานะครับมันจะมี URL นะครับท่านไปก๊อป URL จากที่ไหนมาก็ได้มาวางก็ได้นะครับ หรือว่า จะเอาที่ Apple Music ก็ได้นะครับนำเพลงที่ท่านดาวน์โหลดจาก Apple Music มาหรือว่า เพลงที่ท่านเอาไปวางในคลาวด์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Dropbox ไม่ว่าจะเป็น Google Drive หรือว่าจะเป็น iCloud นะครับที่ท่านเอาเพลง ของท่านไปวางไว้นะครับ มันก็จะบอก มีบอกอยู่นะครับว่า
10:10
เพลงนั้นๆนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมนี่ก็มี Google ได้มีนี่นะครับทั่วๆไปนะครับคลาวที่ท่านสมัครใช้งานไปนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ นามสกุลที่มันแปลงได้ก็คือ MP3 MP4 MCA WAV Web FLAC <laughs> โอ้มีหลายนามสกุลเลยนะครับ ที่สามารถนำเข้ามาได้นะครับ เกือบจะทุกนามสกุลนะครับ นามสกุลภาพและเสียงพวก MP4 ก็นำเข้ามาได้นะครับนำเข้ามาแปลง ให้มันแปลงได้นะครับ พอ เราเข้าไปตรงนั้นเสร็จ เราก็เข้าไปเลือกคล้ายๆ เราเลือกไดรฟ์ ต่างๆมาได้แล้วครับ ไดรฟ์ที่เราเก็บเพลงไว้ครับ ตอนนั้นเราก็เจอเพลงแล้วก็เราก็ เคาะเข้าไปตรงนั้น มันก็จะดาวน์โหลดขึ้นมา รอสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะดาวน์โหลด มันก็จะถาม เพลงนี้คุณจะทำจะเปิดจะทำกี่ track นะครับ มันจะมี2 track 4 track 5 track แล้วมันจะมีเสียงคุณภาพสูงมันปิดอยู่ ถ้าท่านเป็นพรีเมียมแล้วมันสามารถเปิดได้นะครับใครที่ใช้ฟรีเปิดไม่ได้นะครับเสียงคุณภาพสูงตอนนั้นนะครับ เลือกเอา2 track 4 track ว่ากันไปนะครับ แล้ว ก็ปัดไปที่ ส่งนะครับ ส่งจะอยู่ท้ายๆสุดนะครับ เสร็จแล้วก็ รอมันแปลงสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะมาอยู่หน้าแรก
แก้ไข ปุ่ม
อยู่หน้าแรกที่ผมปัดให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
จานี่นะสาวอุดรรักมาสเตอร์ ห่างกัน ไม่ห่างไกล MP3
อ่ะ
ไม่มีการทำงาน
สมมติผมเจอเพลงที่ผมแปลงมาละ ทีนี้เราสามารถเอามา mix เองได้นะครับ มันจะทำให้มาเต็มเพลงเลยนะครับ ถ้าท่านเลือก2 track track ร้องกับ track ดนตรี มันก็จะเพิ่มมันก็จะมีมา2 track นะครับ สมมติผมแตะเข้าไปตรง ขออนุญาตเลือกเพลง ของค่ายตาไนเรคคอร์ดนะครับ เอามา สาธิตนะครับ อันนี้ผมทำ4 track ไว้นะครับ เราสามารถมา mix ได้เลยนะครับ mix ใหม่ทำใหม่ ได้นะครับ แล้ว สามารถทดคีย์ได้ด้วยนะครับ ท่าน ทำให้มันเสร็จสรรพท่านทำเพลงเสร็จสรรพที่ท่านจะพร้อมที่จะเอาไปร้อง ก็สามารถ extract ออกไปได้เลย นะครับเอามา mix ความดังหรือว่าตัดอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างสักเพลง
Master I arrow down ปุ่ม ลูกศรชี้ลง ท้องฟ้าตอนกลางคืน
นี่นะครับ นี่มันจะเป็น C track นะครับ ให้ท่านมาแตะด้านล่าง
ปุ่ม
มันจะเป็น Play Pause นะครับ ปุ่มบนปุ่ม Home ครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาต
อธิบายรูปเริ่มต้นตัวบัญภาษาคำอธิบายเสียงเครื่องหมายวักตอนการหลบเสียงระดับ10การหลบเสียง การหลบเสียงเปิดอยู่ปุ่ม-10บวก140 140
อันนี้คือนะครับ เราเท่าความนี้เราสามารถไปกำหนด
140
metronome ได้นะครับสำหรับท่าน
140
คนไหนเป็นนักดนตรีที่ว่า
140
ต้องใช้ metronome นะครับ มันจะตรงกับเพลงที่เราเปิดขึ้นมาเลยนะครับ
140
เนี่ยครับ เข้าไปตรงนี้ได้
บวก30
เดี๋ยวผมอธิบายที่หลังนะครับ
100 140บวก30
นี้เดินหน้าได้นะครับ บวก30
-10
ปัดมาทางซ้ายก็ลบ10นะครับ
แค่เพียงห่างกัน
ถอยหลังมา
ปุ่ม
แต่เรา
ตรงนี้ตัว play pause นะครับ
ไม่ห่างไกล
มันจะไม่พูดนะ
Pitch inactive ปุ่มไมโครโฟน
พิษ นี่แหละครับ ตัวนี้
ไว้ฉันยังเป็น
สามารถโทรคีย์ได้นะครับ บวก
ห่วง
ขึ้นบวก12ลบ 12 ได้
ดาวที่เรามองด้วยกัน
นะครับ แต่
ก็ยังเห็นอยู่ทุกดวง
ถ้าตัวฟรี ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่ขึ้นแค่
อยู่รักและเป็นห่วงแค่เพียงแต่เธอ
ได้ทีละ1 คีย์นะ ลบก็ลบแค่ได้ใน1คีย์นะครับถ้าเป็นตัวฟรีนะครับ
ห่างเพียงกาย
ถ้าเป็นพรีเมียมก็สามารถบวกลบได้ตามสบายเลยนะครับ
แต่ใจเราไม่ห่างกัน
5
ปัดไปทางซ้ายนะครับ เพราะว่าถ้าปัดตั้งแต่ข้างบนลงมา
ความรักความผูกพัน
มันจะเป็นพวก
ไม่เคยเสื่อมคลา
คีย์พวกอะไรเยอะแยะมันจะโชว์ตัวโน้ตขึ้นมาแล้วครับ
ย ขอเพียงเธอ
เรา มันจะลำบากกับเรา
เท่านั้นอย่าหวั่น
มันจะปัดมาหาเราเราต้องมาจับล่างๆแล้วก็ปัดมาทางซ้ายนะครับ
ไหว
ถึงจะหา
เราจะผ่าน
track ง่าย
1 50
นี่ครับ นี่คือเวลา
37 1 38% สามารถปรับได้ master ห่างกันไม่ห่างไกล
38% พวกนี้ไปเกี่ยว นี่ก็จะบอกชื่อเพลงนะครับ
MP3
master ห่างกันไม่ห่างไกล
ให้เธอจงมั่นใจ
รีเซ็ตการตั้งค่า ไม่ให้เลือกปุ่ม
เนี่ยถ้าท่านทำ
ก้าวไปด้วยกัน
ผิดไปหรือว่า volume balance อะไรมัน
จะคอยเคียงข้าง
สามารถมา reset ตรงนี้ได้นะครับ
รีเซ็ตการตั้งค่า ไม่ให้เลือก ปุ่ม
อ่ะต่อไปจะ
50% สามารถปรับได้
เป็น track แล้วนะครับ
ใช้ 1 นิ้วปัดขึ้น หรือลงเพื่อปรับค่า 75 I อื่น 5 70 I เสียง 5 75 I อันเสียงกลองลำโพง 50 75% I N U T เสียงร้อง
อ่ะเดี๋ยวผมจะมา ปัดมาทางซ้ายเรื่อยๆนะครับ ปัดมา จนถึงมาเสียงร้องนะครับ จะเป็น track แรกนะครับ
ลำโพง
นี่ครับ เสียงร้อง เสียงร้องปัดไปทางขวา
I N U T ปุ่มลำโพง
นี่ mute นะครับเดี๋ยวมัน unmute อยู่ใช่ไหมครับ
75% I N U T ปุ่ม I U T ลำโพง ลำโพง กลางแจ้ง
นี่นะครับ
70 I U T ปุ่ม กลางแจ้ง I N U T กลางแจ้ง
นี่นะครับ เราสามารถทำไป track ได้เลยนะครับ
รักความผูกพัน ไม่เคยเสื่อมคลาย
หรือว่า จะใช้ volume ก็ได้นะครับ ปัด มาที่ mute ไม่นี่มัน
75% สามารถปรับได้ ใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
จะเป็น 75% นะครับ เราสามารถลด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 มาได้
45 35 25 15 5 0%
ไม่มีก็ลดได้นะครับ นี่ครับ
20 30 4 5 60 70 80 90%
เพิ่มมา เต็ม 100ก็ได้
จงมั่นใจ อดทนไว้
หรือว่า
แล้วก้าวไปด้วย
อ่ะปัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ
50%สามารถปรับได้
50% นี่คือ balance นะครับ
ใช้ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือลงเพื่อปรับค่า
เอาใจท่านที่
เราจะไม่ทิ้งกัน
ชอบแบบ
อยู่ห่างกัน
จะทำแบบคาราโอเกะข้างหนึ่งให้มีเสียงร้องข้างหนึ่ง
แต่เรา ไม่ห่างไกล
ก็สามารถทำได้นะครับ มาทำตรงนี้มา mix ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ว่า ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมอื่นทำแล้วนะครับทำตัวนี้เสร็จสรรพแล้วก็ export ออกไปร้องได้เลย นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เนี่ย
เสียงกลอง
มีเสียงกลองใช่ไหมครับ
I N U T ปุ่ม
mute ได้นี่
I U T ลำโพงลำโพง
เนี่ย
กลางแจ้ง
ความผูกพันไม่เคยเสื่อมคลาย ขอเพียงเธอ
นี่นะครับ
I N U T กลางแจ้ง
นะครับ
เราจะผ่านวันเลว
75% 50 เสียงเบส I N U T เสียงเบสลำโพง
เสียงเบส
I 75% 50% อื่นๆ
เนี่ยพวกนี้ มี volume มี balance หมดนะ ครับ
I N U T ปุ่ม 75%
นะครับ เราสามารถ
50% รีเซ็ตการตั้งค่า Master Reset
ถ้าท่าน แบบว่ามันเพลงไหนที่มันจมๆหรือว่าอะไรก็
50% สามารถปรับได้ รีเซ็ตการตั้งค่า ปุ่ม
สามารถ mix ได้มา reset คืนได้นะครับ
รีเซ็ตการตั้งค่า ไม่ให้เลือก
หรือว่าจะเอาแค่เสียงร้องว่าบางท่านก็
เราจะไม่ทิ้งกัน
อัด extract มาแค่2 track นะครับ
อยู่ห่างกัน
อาจจะไม่ต้อง mix อะไรก็ได้
แต่เรา
ก็
ไม่ห่าง
มาจัดการอะไรตรงนี้เสร็จสรรพนะครับ จะทดคีย์
เราจะสู้ไปด้วยกันประเทศไทย
ความเร็วนะครับก็
ปุ่ม
นะครับ ความเร็วต่างๆก็สามารถ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอน อีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมซื้อเป็นพรีเมียมแล้วเนาะเพราะว่าพวกนี้ฟรีไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะ
I download I arrow down ปุ่มลูกศรชี้ลงท้องฟ้าตอนกลางคืน
มาปัดมาทางซ้ายสุดแล้วนะครับ ข้างบนสุดนะครับมันจะเป็นตัว back แล้ว
I download ปุ่มดาวน์โหลด
นี่ดาวน์โหลด
มิกเซอร์
พวกนี้มิกเซอร์พวกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ตัวพิมพ์ใหญ่ A ยัน C เครื่อง
แต่พวกนี้มันจะเป็นตัวโน้ตหมดเลยนะครับ
F เครื่องตัวพิมพ์ใหญ่
ตัวโน้ตที่ว่าเพลงเริ่มต้นคีย์อะไรนะครับ
D F C ตัวพิมพ์ใหญ่ A มิกเซอร์ I download I arrow I download ปุ่มดาวน์โหลด
พวกนี้ เดี๋ยวศึกษาแล้วผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าไอ้ตัวฟรีตัวนี้
I download ปุ่ม ดาวน์โหลด
มันใช้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ
I download ปุ่มดาวน์โหลด
วิธีดาวน์โหลดนะครับเนี่ยครับเข้าไป
แต่สองครั้งเพื่อปิดทิ้งหน้าต่างที่แสดงขึ้น ปุ่ม
มันจะให้ดาวน์โหลด
I arrow down ดาวน์โหลด เสียงร้อง
เนี่ยให้ดาวน์โหลดเสียงร้องเป็น
WAV ปุ่ม
WAV ก็ได้
MP3 ปุ่ม
MP3 ก็ได้นะครับ
เสียงกลอง
ต่อไปเสียงกลองเหมือนกัน
WAV ปุ่ม
WAV ก็ได้ MP3 ก็ได้เหมือนกัน
MP3 ปุ่มเสียงเบส
เสียงเบสก็เหมือนกัน
WAV ปุ่ม MP3 ปุ่มอื่นๆ
นี่ อื่นๆก็เหมือนกัน
WAV ปุ่ม MP3 เมโทรโนม
metronome ก็สามารถ extract มาได้นะครับ สามารถดาวน์โหลดแค่ metronome เราต้องการจังหวะเพลงนี้นะครับ หรือว่าจะแบ่ง track ยังไง เอาไปให้มอนิเตอร์ยังไงแล้วแต่ นะครับ ท่านจะ จัดการตัวนี้ก็ได้ metronome ก็สามารถ extract ออกมาได้นะครับ
MP3 ปุ่ม หรือ ดาวน์โหลด mix ปุ่ม
นี่หรือว่าดาวน์โหลดที่ท่าน mix ไปเมื่อตะกี้นะครับ ที่ท่าน แต่งเพลงไปหรือว่าท่านจะตัดเสียงร้อง หรือว่าเบาเสียงร้องอะไร เบาเสียงกลอง เบาเสียงเบสเสียงดนตรี เอามาทำใหม่นะครับ ประมาณนั้น ท่านก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้ได้
ดาวน์โหลด mix ปุ่ม
เนี่ยนี่คือว่าดาวน์โหลดที่เราทำไว้นะครับ หรือว่าท่านจะ ไปดาวน์โหลดแค่เสียงดนตรีออกมาก็ได้นะครับ เสียงร้องออกมาก็ได้เนี่ยประมาณนั้นนะครับ จะให้เป็น MP3 เป็น WAV เข้าไปก็ไปเลือกที่เก็บซะนะครับ เลือกที่เก็บ เก็บไปใน Dropbox เก็บไปในแอปไฟล์อะไรของท่านก็ สามารถเอาไปเก็บได้นะครับ แล้วก็ นำมาร้องได้นะ ครับ นี่นะครับผมเพิ่งหาเจอนะก็เลยเอามาแบ่งปันกันพอคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ท่านที่สนใจอยากเอาไปลองเล่นก็ ลองได้นะครับอาจจะเดี๋ยว ถ้าผมซื้อตัวพรีเมียมแล้ว เดี๋ยวจะเอามารีวิว ให้มันเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตัวฟรีนี่มันทำอะไรไม่ได้ ทดคีย์ก็ไม่ได้นะครับ tempo ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นะมันไม่ขึ้นมันขึ้นทีละนิดละหน่อย มันขึ้นไม่เยอะนะครับ ก็เลยนะครับ เราสามารถจัดการ ด้วยตัวเราแอป อันนี้ก็เสร็จเลยนะครับ โดยที่ว่า ไม่ต้อง ไปทำอะไร นะครับ กับ หลาย ๆ แอปเนาะอาจจะเอาไป บางท่านก็ ใช้ Split เนาะหรือว่าเอาไปตัดต่อ ที่ Audacity เอาไปทำอะไรนะ ทำไฮไลท์ทำ เสียงร้องข้างอะไรที่ท่านถนัดร้องกันบางครั้งบางที ที่ท่านต้องการจะมีเสียงร้องข้างหนึ่งอะไรประมาณเหมือนกับคาราโอเกะยุคก่อนๆนะครับ ยุค VCD นะ ก็สามารถทำได้ก็ที่ตัวมันเองเลยนะครับ หรือว่าจะทบให้ทำเป็น backing track ก็ได้นะครับ แต่คุณภาพเสียงก็พอๆกับ Split นะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไม่ต่างกันเลยนะครับ เท่าที่ผมสังเกตฟังดู นะครับ ถ้าเป็นตัวพรีเมียมมันจะมีคุณภาพสูงมาอีกทีหนึ่ง ถ้าคุณภาพสูงนี่ก็ไม่แน่เหมือนกัน ผมยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยว ค่อยมา ลองแล้วจะมาบอกกล่าวกันอีกทีนะครับ เอาลองเอาไปเล่นดูนะครับ ถ้ายังไงก็ มัน5เพลงต่อเดือนนะครับ ถ้าท่านที่ใช้ฟรี ครับ เราต้องหมด5เพลงนี้แล้วถ้าไม่ซื้อ ไม่ใช้พรีเมียมของมันก็ รอเดือนหน้าอีก5เพลงนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ลองไปดาวน์โหลดลองไปเล่นกันดูท่านที่ชื่นชอบ แอปประเภทนี้ แอปที่ หาอาจจะไป ตัดเสียงร้องเนาะ ตัดเสียงร้อง ตัดอะไร ต่างๆนะโดยที่ว่าไม่ต้องไปจ้างเขา ทำนะครับ เราทำด้วยตัวของเราเองนะครับ ถ้าใครสงสัยก็ติดต่อผมมาก็ได้นะครับ ถ้า ผ่าน Facebook หรือว่า ผ่าน LINE Facebook Messenger นะครับ ช่องทางติดต่อผมก็ติดต่อมาถาม บางทีผมอธิบายยังมันก็ไม่หมดเนาะ บางทีก็รีบๆอธิบายไปนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้ ก็ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ เนี่ยผมก็เพิ่งได้มาเมื่อคืนนะครับ สดๆร้อนๆ ก็เลยรีบมารีวิว ให้ทุกท่านได้เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ เผื่อก็ได้จะได้ไม่ต้องไปจ้างใครเนาะ เอาไปร้องคาราโอเกะร้องอะไรกัน นะครับ เดี๋ยวนี้เงินยิ่งหายาก <laughs> ก็เผื่อไว้ครับให้กับพวกเรานะครับนำอาจจะศิลปินก็เอาไปร้องได้นะครับ จริงๆแล้วก็ ไม่ พอเขาทำมามันก็ เราเสียตังค์ให้เขาอยู่แล้วเดือน100 กว่าบาทนะ112 บาท ก็ได้ ของคุณภาพเสียงที่มันค่อนข้างจะพอสมควรเนาะ หลายท่านก็อาจ จะไม่ค่อยถนัดใช้คอม หลายท่านก็อาจจะบางครั้งบางทีก็ อยู่ในรถบ้างอะไรบ้างเนี่ย นึกเพลงออกไปฟังเพลงเขามันเราไปดาวน์โหลดจาก แหล่งอื่นมา ตัดที่นี่จะร้องเดี๋ยวนี้ละ ก็สามารถทำได้เลยนะครับทำ ด้วยตัวเราเองเลยนะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็ น่าจะมีแค่นี้เนาะ
กำลังบันทึกหน้าจออยู่ปุ่มรายการบนแท็บฐานะ
ครับขอบคุณ ที่ติดตามด้วยนะครับเพราะว่า
แต่2 ครั้งเพื่อเปิดแอปใช้3นิ้วปัดลงเพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้นใช้ 3นิ้วปัดขึ้นเพื่อให้ศูนย์ควบคุมแสดงขึ้นแต่ 2ครั้งเพื่อเลื่อนไปบนสุด
ผมก็ห่างหายจาก ช่อง ไปนานพอสมควรนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะเอาอะไรมารีวิวเนาะ ก็เลยเจอของใหม่ๆ ก็เลยเอามารีวิวให้ท่านได้รับฟัง รับชมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตาม นะครับ ช่องของผมด้วยนะครับ สัพเพเหระนะครับ ขอบคุณครับ